สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kamjira channel
ถ่ายคลิปลง YouTube เด้ออีหล่า ตอนนี้ก็เที่ยง35แล้ว นะจ๊ะ มันเป็นหุ่นๆแต่เช้าแล้วเด้เนาะ
เขาจ่อมันบ่ได้บ่เบิ่ง
ฮะ
เขาจ่อให้น้ำแตกบ่ได้บ่
ฮะ
เขาจ่อให้น้ำมันแตกบ่ได้บ่
อิหยัง
ให้ไฟมันแตกเอง
บ่ได้ยินดอกจังว่าหยัง
อีพ่อถามว่าเจาะให้น้ำแตกได้บ่หรือว่าให้ลอกแตกเอง
บ่ ได้หามไปอยู่เลย
อีแม่บอกว่าบ่ได้บ่ได้ ให้มันแตกเอง
ได้
ขามันหดเข้าไปคืนเหรอ
นั่นออกแห้งแห้งออกแห้งตัวน่ะเห็นบ่ล่ะ
อื อ อือ อือ อุ้ย
นั่นนั่น เดี๋ยวก็แตกละเกม
แตกแล้วแตกแล้วอือ ขาออกมาหลายกว่าเก่าแล้ว
แตกยัง
อือ อือสู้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  สู้สู้อีหล่าอือ อือ ในคลิปเขาเบ่งซอยแบบนี้บ่แม่ เขาได้เบ่งบ่
เบ่งคนเบ่งซอย ออกอีลาออกออกอีลาออก เบ่งอีลาเบ่ง
ต้องตื่นเต้นตื่นเต้นบ่
ไม่งั้นมันไม่มันนอนงี้ป่ะคะวัวจะคลอดมันนอนงี้ไหม
นอนบางตัวก็ยืนขึ้นกระตกออก
เนาะหนูเคยเห็นยืนแล้วก็หล่น
บางเจ้าก็บางตัวมันก็นอนคลอดเลยนอนออกมันไม่มีกำลังยืน ไม่อีลาซูซูซูแม่ไม่น้ำมันพึ่งของแรก ซูอีลาซู
เบิ่งขา
ถ้าหัว
แม่ขาขาลูกมันดิ้นดุกดิกดุกดิก
ถ้าขามันออกมาสิแล้วก็หัวมันออกมาแสดงว่าผ่าน ว่าเป็นหยัง
เดี๋ยวโทรให้น้องพิมพ์มาดู
แต่กลัวว่ามันจะเป็น
อื
มันขาหลังออกมันออกไม่ได้แล้วให้หมอมาช่วยอ่ะ
หนูเอาโทรศัพท์ชาร์จแบต
อ อือ ฝ่ามาแล้ว ฟ้า รอฟ้ามาแน่เลย <laughs> ฟ้าบอกให้ยุ่มไว้ก่อน
ลุ้นกับมันเนาะ อุ้ยเสียว
ไปสอง อย่าเป็น
ฟ้า ฟ้า กูมีหยังสิบอก
คนเยอะมันจะตกใจไหม
คันง้อออกลูกแล้วกูสิจ้างมึงไปหยอดน้ำกรดซอยกู กูพันได้หยอดน้ำกรดอยู่แต่เช้า เออ
ไปเอ้ยล่ะ
บ่ไปซอยมันบ่
เออ
ฮะ
เออ
ของไม้นั่นนะ
เออ มีเด็กหน่อยยืนเบิ่งนำ
เห็นบ่ลูกเห็นขา
เห็นบ่เห็นบ่เห็นขาบ่ เห็นขาบ่ เบิ่งอีก
ป้าย่างไปเอานั่นออกนะ
ยับไปเบิ่งนี่ยับไปเบิ่ง
มาอีหยังกับคอนอีหยัง
สิบ่ตื่นหลาย
มึงเอาเดข้อค่อยๆเดทั้งผุนทั้งใน เดค่อยๆเอามือเดมาเงาๆมาเอา เอาออกไปข้างนอกเลย
ถ้าว่าดึงซอยมันก็คืออยู่
เอ้ยเห็นบ่ เห็นขามีจักขา นับเบิ่ง
นี้มันก็น้อยน้องมาบ่ค่ะ
อืม
คือมันลูกมันบ่เกิด
ลูกเข้าไปขึ้นเหรอ คันสิไปถามอีนั่นมันก็เว้าบ่เป็นเนาะ อีดำ มันก็เฮ็ดเองนั่น
ขาลูกมันดิ้นดุกดิ
หอบเอาเฟี้ยงตัวนั้นมาปูนี่มั้งป่ะ ไปหอบมาเนี่ย
ปูหม้องใด
นั่นเฟี้ยงเก่าน่ะนะ
ปูหม้องใด
ปูมองมันยืนนี่แหละ พ่อมันบ่ได้ตกถือขี้ดินแห้ง
สิบ่ซนล่ะติ
บ่ซนดอกหอบมามันบ่ซนว่าตัวนี้มันใจดีอยู่
อื้อ
แต่ว่าอีน้อยๆขาวๆมามันแล่นซนจนละว่า อีน้อยๆขาวๆมากวนเนาะ ไปหยอดน้ำกรดช่วยป้าเกมหน่อยนะ ป้าเกมยังไม่ได้หยอดน้ำกรดเลยอ่ะ เคเหรอ
หนูด้วยนะ
หืม
หนูด้วยนะ
แม่ถักให้เงยเงยตรงนี้นะ
นอนลงเบงติล่ะ
เอามาอีกมาหลายๆดูหลายๆเลย เงย
เออเออเออ
เบิ่งมันถือขา มันสีสลัดไหมประมาณว่ามันสีสลัดให้ออกมันเหมือนมีหยังคายหีน ฮะ มันสลัดออก
เอ้ย เห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่มันสิออกลูก เห็นบ่เห็นบ่
นอนลงนั่นล่ะ
ปูให้เออ
มันก็สิตอบว่ากูบ่ได้อยากกินพอน้อย โอ๊ย
เออ เออ โอ้ยเบิ่งเอ้ยมึง
สีหยังวะ สีแดงแดงบ่
เป็นสีออก ดำดำแดงแดง อื้อลูกอื้ออื้อออกซะลูกอื้อ
บ่ไหวแล้วเบิ่ง
มันเมื่อยมันป่ะ
มันให้จับบ่
บ่
หน้ามันแหม ให้อีแม่ไปให้กำลังใจมัน
ยายหนึ่งในคลิปแห่งว่าเอายาดมมันดมดีบ่ฮึเพิ่น
นั่นละให้อีแม่ไปให้เงินกำลังใจ
เอายาดมมันสิดมคือคนบ่ฮึเพิ่นว่า อยู่ในคลิปว่า ยายหนึ่งนะ โอ้ย
ขามันลูกมันดิ้นดุกดิกดุกดิก
ใช้เวลาเป็นชั่วโมงมาสั่นว่ะอัดโคตามหรอก
เออ
ดึง
เออ เออ
มันเห็นดังมัน
คือหีมันหน่อยนะ
ฮัลโหลครับ ว่าท่านเห็นหัวมันเห็นแต่ขามันไหมครับ
มันเมื่อยแห้ง
หีมันน้อย
ตอนนี้เจ้าอยู่ไสครับแล่นมาเบิ่งจะเข้าให้บ่นี่
ย่านมันผิดพลาดแล้วเสียดายไหม
อย่างนั้นผิดพลาดแม่ นะ
เสียดาย บ่เคยมันเป็นแม่ใหม่นำ ลูกข่อยก็เลี้ยงใหม่นำนะ
หำ เรียนม หำ
เขาอยู่ไสพ่อ
เดี๋ยวก่อนสิ
ครับพ่อ
ฮะ
เขาอยู่ไส
แต่ โทษสับสงสัยโทรศัพท์เขาอยู่เฮียน
เออ เออ <coughs> โอ้ย เออ เออ
หัวมันท่านออกเลยครับเห็นออกแต่ขามาไหม โดนประมาณ
เกมมึงถ่ายได้จักนาทีแล้ว
เกือบครึ่งชั่วโมงเหรอ
กูว่ามันสิ หลายชั่วโมงอยู่ตั้งแต่ 10 โมงไหม
ว่า
บ่ตั้งแต่ลูกขาลูกมันออกมาแหม
ว่า
ขาลูกมันออกมาตอนประมาณเที่ยงบ่
อายุใส่อยู่ แม่สาวแม่สาวแม่ใหม่ เอาละ
ตอนนี้จักโมงแล้วนี่
มันเฮ็ดบ่เป็น
แล้วก็ไอ้ผมเอางัว ทับเข้ามาแล้วไหมว่ามันท้องแล้วนะ
เอ
จักเขาผสมมันไหนมา
อ
ครับครับครับ
เออ
คนเบง ลูกสาวมันเบงแท่นงัว
เกี่ยว
แม่งจรวดขี่
ครับผมอยู่ไสจักนาทีถึงนี่
ไอ้เพิ่นมาเบิ่งให้
มันคือเข้า
ว่า ครับผมครับผม
เสียงงัวเบง
อันนี้ก็ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนี่
ขานออกมาวางเที่ยงเนาะแม่เนาะ
อืม
มันก็คันวางเที่ยงก็เป็นชั่วโมงแล้วนี่บ่ายโมงกว่าแล้ว
เดี๋ยวเพิ่นเรียนออกมาเบิ่งให้
บ่ายโมงครึ่งแม่ง
เออเพิ่นอยู่บ้านใด
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาว่าซั่นน่ะ
เพิ่นฮู้จักอีพ่ออยู่บ่
จะคนมาฉีดยาง่วงเด้หมอแพทย์เขาเนาะเขาเฮ็ดงานอยู่ปศุสัตว์
แต่ว่าอีพ่
อุ้ยขามันดิ้นขาลูกมันดิ้น
อโทรหาล่ะนี่มันชั่วโมงหนึ่งแล้วบางอีพ่อโทรหาล่ะก็ชั่วโมงหนึ่ง
เออ
ชั่วโมงเป๊ะๆ
ก็สิมาครึ่งชั่วโมงแล้ว
เออ เออ
ขามันดิ้นอยู่แม่มันก็มีอยู่
ขาลูกมันดิ้นติ๊กติ๊กติ๊ก เออ
เสียงมันดังกรุบกรุบอยู่
เออ
เชิงกระดูกเชิงการมันบ่
โอ้ย เออ
สงสารมันเนาะ
อืมเคยไป
ถ้าแม่
อืม
ขันหัวมันออกมาก็โอเคเลยเนาะ
โอเคผ่านมันบ่เป็นหยัง
ปากน้อยๆบ่ดังปิดๆ แล้วอีหละสู้ๆ
คันมันสิใหญ่แค่หม้องนี้มันแหละ หม้องนี้มันก็สิออกมาน้อยแหน่แหละเพราะว่าหม้องหัวกับขามันออกมาใหญ่
เพราะว่ามันขี่กันมาสิแม่นบ่ป้า
อืมเออมันเลยสิใหญ่
แม่นบ่ มันได้สิใหญ่
มันสิฮ้อนแดดบ่วะ แดดฮ้อนคัก
ไปเต้นสูงเหมือนน้าเมฆไหม เดี๋ยวไปเล่นเด็กยาก่อน
เออ
ลบลบลบ
เออ เออ
บ่ให้แม่เอาขาใส่ให้
เออ
ไม่รักแม่เหรอ
เออ
มันไม่ของมันแล้ว ไปจุดนี
ขอเบอร์โทรหมอเขียนไว้อยู่ดอกหมออันบ้านกวด
้
บ่ได้ขอแย่อยู่เนี่ยแย่อันหวานเลย
เนี่ยเรียกมันออกมานับดา
หัวหลูมันโผล่อย่างแห้ง
พี่ขึ้นไปด้วย โอ้ยขึ้นไม่ได้
เห็นข้อเหรอแม่นบ่ค่ะ
ไม่ต้องขึ้นไปลูกเดี๋ยวมันตกเดี๋ยวมันตก
ข้อมัน
ลงมาลงมาเดี๋ยวมันตกเร็ว
น้องหมาขึ้นไป
ลงมาเดี๋ยวมันจะตกมันผ้าหงวยลงมานั่นตกหัวตกคือ
น้องเบมก็ขึ้นไป
เออ
ถือพิษถือหยังแตกเด้หัวแตกเฮ้ยเด้
หัวแตก ไม่ไปพาไปหาหมอ
เออเร็ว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 เก่ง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 เอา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 เก่ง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 
กูจะไปพาไป ไปแล้ว ว่าไหน
อุ๊ยออกแล้ว
เก่งเก่งเก่งอีหลาเก่งเก่งเก่งเอาอีกเอาอีก เออ เก่ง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 
แต่มันเด็ดตกลงมาแล้วก็โอ้บักใหญ่เลย
เออโอ้เก่ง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  เก่งเก่งเก่ง
ตัวบักยางใหญ่เลย ตัวสงสารมันว่ะ
เออ มันสิหายใจออกเลยแม่ดูเป็นฉีกออกเลย
นั่น
ฉีกหมองหูดังออก
เอ้ยพี่ขอนั่งหน่อยเด้อ เอ้ยพี่ขอนั่งตรงนี้
เอ
ฉีกออกมันก็ฉีกออก
ไม่ได้
อ
ขอนั่ง
ฉีกออกมั้ง
เออ เออ
บ่เป็นหยังดอกเอ้ยยืนมองนี่เดี๋ยวมดก็กัดก็ฮ้องไห้อีก
อีกน้อยเดียวลูกอีกน้อยเดียว
เออ
หาขาเตรียมขาเลยหาขาฉีก
เอออุ้ยเก่ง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 อีหล่ะเบ่งอีกเบ่งอีก
เปรมเปรมให้มันนั่งเปรม
ขาออกมาแล้ว
มันออกมาขาแล้วบ่จริง
ออกมาหอดอันนี้แล้วมั้ง
นั่นแหละขาหนามันไหม
ออกมาเบิดเร็วขาหน้า
เที่ยว
ตรงไอ้หอดตรงไอ้ขาหน้าแล้ว
เนี่ยของพี่เอ้ยหนังพี่พิมพ์ด้วยใช่ ขอนั่งตรงนี้กันแล้วกัน
เออ
นั่งพี่พิมพ์ด้วยพี่ไฟแบบนี้
เออ เออ เบ่งอีกแล้ว
เป็นตะยาแต่เสียว พี่เกมกินไหม
โทรศัพท์อีแม่ตก อุ้ย
ที่ยังเกม
คือทหารแท้
ให้เกมที่ยัง
สีน้ำตาลเข้ม
ของแปมเป็นตาภาพเองของแปมเป็นสีน้ำตาล ออกเข้มๆหน่อยน่ารัก อุ้ย คนเหม็นเลยคืออ้วก
หมอมาหอดพอดี
แม่นบ่ แม่นแม่น เก็บไว้อยู่พี่ พี่ ห่วย
อุ้ยอุ้ย เออเก่งเก่งเก่ง
แม่เห็นอะไรอยู่ตรงนี้ไหมจ๊ะ เอ้ย
ไอเกมไอตรงไอที่มันเป็นเหนียวเหนียวมันคืออะไรอุ้ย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 
มองดูไหมจ๊ะ เอ้ยมองดูอยู่นะ
อืม
ออกแล้ว
ออกแล้ว
เอาว่าหันของเจ้าขี่รถเข้ามานี่ รวยรวยออกเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ย่านหม
ย่านหมอติ หมอมาพอดีจ้ะ หมอมาพอดีหนูก็ออกมาพอดีเลยจ้ะ อืม ตัวผู้หรือตัวแม่
บ่ฮู้ แล้วจะได้นี่มันออกมาพันเบิด
นี่นะ
มันออกว่าท่านเบิดจ้ะ
ซอยมันบ่นี่
เด็กน้อยออกมาเด็กน้อยออกมา
ซอยบ่
อุ้ยคุณหมอดึงออกนั่น
แม่ตัวบักใหญ่เลย
โอ้
ลุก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 เร็ว้
โอ ย
เอาลูกอีหลาลูก
เห็นบ่จ้ะท่านผู้ชมเห็นบ่จ้ะ
นะ
ท่านผู้ชมเห็นบ่จ้ะ
ลุกเร็วลุก
เด็กน้อยออกมาเด้อ
เช็ดจมูกเช็ดจมูกเลยครับ เป็นไง
หมอเพิ่นมาเฮ็ด อย่างไวเลยจ้ะ
อุ้ย
หมอเพิ่นมาเฮ็ดอย่างไวเลย
ผู้เขาดูหลาย
อุ้ย
หนาเบื่อ
มึงว่ากูติฟ้า
กระโดดเลย
<laughs> สายหัวแสดงว่าบ่แม่น
อุ้ย
เขาบ่ฮู้จัก
น่ารักว่ะ ตัวผู้หรือตัวแม่
ย
ตัวแม่ครับ
ว้ายตัวแม่อีกแล้วอีแม่ทายผิด
เราขวดใหญ่มาเลย
อ้าย
เราขวดใหญ่มาเลย
ลุกเร็วลูก
อีแม่ทายผิดวาย <laughs> ตัวแม่
หัวหยองออกมาเลย
<laughs>
แม่สาว
เขาว่าเขาผสมเล่ไว้
ตัวใหญ่
เอ
ลูกไอ้แบง
อ
ลูกบ่แบ่งซะดิ
โอ้ยตัวไปยังไง
โอ้ยไออุ่น
มือมันใหญ่
ไออุ่นเขาต้องแกะเล็บหยังมัน้บ่นี่
โอ ย
มันไม่ต้องครับไม่ต้อง
บ่แม่นอยู่ดอกเนาะ
ไป
ว้าย
เอามันไปไหน
ลุกเร็วลุกเร็วเดี๋ยวลูกมันจะทะลัก นะ
โอ้ยมีเพิ่นว่า
ลุกลุกลุกอีหลาลุก
อุ้ยเสียงเพื่อน
ลุก
อ่ะโอ้ตัวใหญ่จะพอมันใหญ่
โอ้ เลย
<laughs>
เล่มันใหญ่แม่สาว
ตัวมันใหญ่ตัว
ลุก
ไป
มันอ้วน
ลุกลุก
โอ้ย
ลุก
เร็วเดี๋ยวลุกพร้อมกันเร็ว
ลุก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 
ตั้งแต่ตาเช้าพุ่นแหม
มันคือบ่ลุก
มันวนๆแหม
ไป เร็วเร็วเร็วจะกินนมแล้วเร็ว
ยายเลี่ยมได้หลานสาวอีกแล้วจ้า
เออหมานแถววะได้แตลูกสาวเล้ย
โอ ย
พองวายุเจ้าดีแต่ลูกผู้สาวลูกงัวเจ้าก็สิเป็นแต่ผู้หญิงแล้ว
<laughs> เด็กหน่อยมันเบิ่งแซวสายอยู่
เออเห็นไหมเห็นน้องไออุ่นไหม
อืม
น้องไออุ่น มันลูกบ่แบ่งอีหลีวะหัวหยองหัวหยองคือบ่แบ่งเลย
เร็วลุกลุก
น่าดัก
อืม
ไปเลยไปกัน
เห็นบ่จ้ะ เห็นบ่จ้ะ
ลุก
เดี๋ยวถ่าย
ท่านผู้ชมเห็นบ่จ้ะ
มันเมื่อยมันเด้อ
หมุนหางมันแม่นบ่
ไป
เห็นเขาเฮ็ด
ลุกลุก
เหนื่อย
มันเมื่อย นอนเขียดนอนขวดอยู่เนาะ
โอ้ยเบิ่งแน่
ตัวเมีย
อีหล่ะ
อืม
หัวกะหยองหยอง
ข้ากันขี่รถเพื่อนตัวรถไปหอดพูด
เจ้
หอดวัดเอา
เร็วก้าวเลยสิ
<laughs> หัวก็หยองแท้
เออหัวมันหยองยังวะ
น้องล่ะหัวเล่มันหยองเสียละ
เล่ หัวเล่เป็นสิล่ะ
ไอ้นั่นมันต้องเช็ดครับเดี๋ยวให้แม่เลีย
เด้ แม่มันเรียกว่ะ
หัวสาวมัน
เออ
เฮ้ย
ไม่เหรอ
เฮ้ย
เดี๋ยวบ่ลุก
โอเค
ไป
สิสร้างลูกเหรอมือใดบุกว่า ฮะ
ออกลูกยาก
สิสร้างลูกออกละออกอย่าบอกอย่าออกแม่มันมาหาลูกมัน
งงงงงง มามันงง
มึงเห็นไอ้กูเก็บกู
มาลูกมา ใหญ่ก็แม่แล้ว
เออเย่ บ่ได้ต้นหงของบ่เลี้ยมเนี่ยมันหวงมันใหม่ๆอยู่ลูกมันใหม่อยู่
จำพ่อมันออกยาก
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่คักเนาะ
สาว
ว้าว
ลูกเด้อเลียเด้อ กันบ่เลียสิบ่ให้ลูกกินนมเด้
อืม
เออ
แม่มันเลีย
แม่ใหม่
นั่นแหละ
มันมีหยังออกมามันก็สิว่าที่
เฮ็ดให้กูเจ็บหลาย
อืมคือตาหักแท้วะ
หัวแบบหยองอ่ะ
<laughs> หัวก็หยองหยอง หัวหยองหยองคือพ่อแบง
ไปลูกไปเลียไป คุณผมมาจากภาคีพุ่นไหม
น้องไออุ่น
เตี้ย
บิ
น้องไออุ่น
รถไปมดลูกให้เขา
เบิ่งปากเพิ่น
ไปเรียนไป
โดนปานไหนมันยืนได้
บักลาพาน้องไปเรียนไป
พักประมาณชั่วโมงก็นี่แหละ
ไปกลับบ้านไปเรียนเด้อไปเรียนไปกลับบ้าน
เดี๋ยวมันก็สิลุกไปกินนมเนี่ย
มันออกแล้วล่ะไปบอกคนฟังเด้อ
ถ้าแม่มันเลีย
มันออกตัวเมียมาสิไปบอกยายชวนฟังเด้อ
บ่อยๆมันจะ อ่ะ
ไป บอกยายชวนฟังเด้อว่ามันออกตัวเมียงัวยายเลี่ยมออกลูกได้ตัวเมีย
ออกตัวปูเบิด
ได้น้องสาวคือบักหลาเลย คือได้น้องบักหลาได้น้องยิ่งอะเนาะ นั่นล่ะได้ไม่ยิ่งคือน้องหลาเลย
มาบอกแม่ก่อน
ไป
เลียไปลูกไปเลียไป
ยายพาน้องไปเรียนไปลูกไป ไป ออกแล้ว
อืมจางขี้มูก
ยังงงอีก
มันกระซับกระส่ายมันจะมันขึ้น
นี่แหละปัญหาไม่เลียลูกนี่แหละ
มันบ่เลียลูก
แล้วมันคันบ่เรียนไปหนัง
มันจะไม่ค่อยลูกกินนม
อ๋อมันสิบ่คุ้นกับลูกมันจั่งซี้บ่
นั่นแหละจะไม่คุ้นกลิ่น
อ๋อ
แม่สาวกับยังสี่แหละเลยละ
อืมเพิ่นหนาวบ่นั่นปากสั่นเด็ดๆ
อยู่ข้างใน
<laughs> วายลืมตาดูโลก
เลยมาเบิ่งมันหัวหยองคือหนูเลยนี่
ดีแล้วออกมาผิดท่าเลย
มันหัวหยองคือเอ่ยเลย
นั่นแหละก็ยังว่าญาติมันออกบ่ถึก
น้อง
ปกติ
น้องไออุ่น
ทางถ้าเห็นหัวมันออกมาขาออกมาถ้าเห็นหัวแล้ว
ว่า
ก็สบายใจได้แล้วถ้า
เห็นสองขาเข้าไปเห็นดังเห็นหยังกับนั่นแหละคลอดเองได้อยู่
ออกหัว
มันจกไปบ่พอดัง
ถ้าเอาขาหลังออกโอ้ตายตายจะตรง
แต่ขาหลังออกเนี่ยออกง่าย
เต้
ดึงเลยปวดบ่ต้องย่านค่าอย่าง
บอก มันสิไปจังซี่เลยเนาะลูกไปจังซี่เลยบอก
ครับมัน จะยืดลงมาแล้วมันจะเล็กข้างหน้า
โอ้ บอก
มันใหญ่น้ำดาก
ขอโทษ
ไปหาแม่พ่อ
เลียไปลูก
เรียกลูก นี่ลูกเด้นี่ลูกแม่ใหม่นำเขาว่าเขาทับเล่มาเขาวางที่มันได้
ครับ
เอามาวังต้นเดือนนี่แหม่
ปกติอันแม่สาวเขาว่าให้ใส่เลนเพราะมันแขนขามันใหญ่มันคลอดยาก
เลีย
เขาว่า
เลียลูกคันมันบ่เลียลูกมันก็สิบ่คุ้นกับลูก
พอดีผู้ใหญ่เพิ่นลงไป
เออ
ลงเสมอซอยน้องชาย
มันก็สิบ่ให้ลูกมันกินนมแต่ว่านี่มันเลียลูกมันอยู่จ้ะ
อยู่อั่น ทงอยู่หน้า
อา
เลี่ยเลี่ยเลี่ยเดี๋ยวก็กินนมได้
มันก็สิเมื่อยมันอยู่เนาะมัน
เมื่อยครับ
มันเมื่อยมัน
เดี๋ยวเอาน้ำใส่คุใส่เกลือเนี่ย
บ่ตัดออกจากของแม่มันแหม
บ่ได้ตัดมันหลุดออกมาเลย หลุดออกมา
ลูกออกมามันเดี๋ยวมันก็ หลุดของมัน
อืม
หลุดออกจากลูก
นั่นแหละ แล้วก็ไอตัวสายห้อยอยู่กับเป็นรกสายห้อย
อุ๊ย <chuckles> หน้าตาน่ารักมากเลย
แล้วมันก็สิคลอดลูกมันบ่บัดนี้
ครับ ถ้าอย่างปกติธรรมดาก็ประมาณ3 ชั่วโมง ถ้าคลอด
มันเบ่ง
รกธรรมดา
คือออกลูกบ่
ตั้งแต่เวนนอนนอนตั้งแต่ก็ไหลออก เนี่ยมันเงียวตั้งแต่มันเยี่ยวมันก็จะออก น่ะเลียหูจากกันแล้ว
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เออเริ่ม
อืม
เลียปากกันแล้ว
รู้จักลูกแล้วนี่
อืม
กินนมได้อยู่นี่
ลูกใหญ่กว่าแม่อีกเด้อ
แม่นั่นนี่
เออ
แม่มันเป็นแค่ไทยกลางนะไม่ใช่ไทยใหญ่นะ
แม่นบ่แม่นไทยใหญ่ดอกไทยกลาง
ครับโดยหัวมันเป็นงัวไอ้พี่กระโดนอ่ะ
เออ
อุ้ยดังปึงอีหลีว่ะ
อืม <chuckles>
เอาอีหลีดังแบบปึงอ่ะ
คือหมาคืองัวยายชวนบ่ พาเห็นงัวยายชวนไหม
เห็นหัวมันหยองๆแบบนี้แหละ
คืองัวยายชวนเลยบ่ล่ะ เขาว่าถ้างัวผสมนี่มันสิบ่ย่างได้ง่ายบ่แข็งง่ายแม่นบ่
ก็บางตัวเป็นบางตัวครับเพราะตัวมันใหญ่บางทีถ้าได้กินนมอ่ะ
บ่ เอองัวมีอยู่ อืม
ภายใน2 ชั่วโมงได้กินนมก็คือนั่นแหละ
อืม
ปกติ
นี่คุณหมอเด้อจ้ะ
ถ้าลูกผสมเทียมเนี่ย มันจะขยายตัวตอน1 อาทิตย์2 อาทิตย์
อืม
มันจะใหญ่ขึ้นใหญ่เร็ว
เห็นนั่นเขาว่าถ้าผสมไอ้ธรรมชาตินี่มันสิแข็งไวเขาว่าย่าง
ครับแข็งไว้แต่โตไม่ค่อยเลย
อืม
เดี๋ยวก็จะกินอ่ะ2 ชั่วโมงจะกินนมครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง
มันยืนให้นมลูกหรือว่ามันนอน
แต่กันกินนมบ่ได้เนี่ยห้ามให้กินนมกล่องเด้อต้องรีดนมให้กิน
จ้ะ
กินได้สักขวดขวดนมเด็กมันก็เดี๋ยวก็ลุกได้ถ้ามันลุกได้มันก็กินนมจังสี่กินบ่ยาก
จ้ะ
มันไม่เหมือนวัวใหญ่เต้านมยาว
ต้องรอลูกมันยืนมันบ่ค่อยกิน
จัก
เดี๋ยว
นมได้
นั่นแหละเดี๋ยวมันก็ยืนของมันเองเลย
แม่น เดี๋ยวมันก็ยืนของมันเองก็ยืนหานมแม่มันเองธรรมชาติของมันเอง
<laughs> พลิกไปพลิกมา ธรรมชาติของเขา
เอา
พยายามเลี้ยงให้เป็นธรรมชาติที่สุดแต่
ไปหยอดน้ำกรดแล้ว นี่ท่านผู้ชม งัวน้อยย่างได้แล้วจ้ะมันกำลังดูดหานมกินจ้ะ
เฮ้ยเดี๋ยวมาหาคนดอก
เอาตัวไหน
ตัวแม่ตัวแม่
ยัง
ตัวแม่เด้อจ้า ดูดหานมไปละไปละ
แม่ แม่มาเขาสองเลย
หาแม่พันธุ์นี่ยังก่อผสมยังก่อ
เล่ไอ้ไทยกลางสมเล่
ไทยกลางผสมเล่เด้อจ้ะ ดูดหานมกินบ่ทันเป็น แต่ละเออตรงนั้นแหละเอ
เออนั่นแหละ
อนั่นแหละ แม่ฟ้ากินนมแล้ว
เอาไปอ่างขากัน
มันหักที่ยัง
มันเอาเงินไปนั่ง
กินนมแล้ว ทุกคนเห็นบ่จ้าอีหลาน้อย อีหลาน้อยมาเล่นกับอ้าย อีหลาน้อยย่างมาเล่นน้ำอ้ายจ้า อืม อืม โอ้ เล่นกินขี้ดิน มาเล่นย่างมาเล่นน้ำอ้ายโอ้ คือน่ารักแท้ หึ คือน่ารักแท้ <laughs> อืม สิชวนกันไปไสเกาะ หึ สิชวนกันไปไส อืม ตัวแม่ ตัวแม่เบิดเลยจ้ะ อุ้ยหลาน้อยก็น่ารักแท้ ลายจับปะนี่ เล่นน้ำอ้าย เดี๋ยวอ้ายสิชวนไปเล่นไสบุนี่ ผุ่นแม่ ผุ่นแม่เขา สีขาว โอ้ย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 กระโดด <laughs> หัวก็ยิกยิกดอก อย่ากินนมกินนม กินนม <laughs> แล่นส้นหมา <laughs> สุเท่ ย่านน้องบ่ หืม น้องแล่นส้น น้องเพิ่นก็ตาฮักตาฮัก แล่นเล่นน้ำหมา หยอกน้องแน่แล้วเท่ หยอกน้องแน่น้องอยากเล่นน้ำ เท แม่จะตีหนู เอ้ยไปใส่ โอ้ยสิเล่นจักรยานติสิปั่นจักรยานบ่กลับไปหาแม่ เอ้ย เบิ่งขาไปอย่างไง
ฝากกดติดตามช่อง Kamjira channel แล้วก็ขอบคุณที่รับชมมาจนจบคลิปเด้อจ้า ไปแล้ว บ๊ายบาย